นี่คือเรื่องราวชีวิตของชายที่อาภัพมากที่สุดในโลกฟุตบอล แม้เขาจะถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งในโลกก็เถอะ แต่กลับไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลย ใช่ครับ เขาคนนั้นคือแฮร์รี่เคน นายแฮร์รี่เคนเขามีชื่อเต็มว่าแฮร์รี่
สวัสดีครับ
เอ็ดเวิร์ด เคนครับ เขาเกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 1993 ในเมืองวอลแทมสโตนในลอนดอนประเทศอังกฤษ จุดเริ่มต้นแรกในการเป็นนักฟุตบอลของเคนนั้น ได้เริ่มต้นที่ลิดเวโรเวอร์ ก่อนที่ในต่อมาเขาจะได้รับโอกาสพิเศษให้ไปอยู่กับอาร์เซนอล และใช่แม้ว่าเคนจะเป็นแฟนสเปอร์ แต่เมื่อโอกาสมาถึงขนาดนี้ ยังไงมันก็ต้องไปละวะ แต่อยู่ไปได้ปีกว่าๆเขาก็ถูกอาร์เซนอลถีบส่งออกมา เพราะอาร์เซนอลดันไปจับได้ว่า ไอ้นี่มันเด็กสเปอร์นี่หว่า แถมยังใส่ร้ายเคนว่าอ้วนจำม่ำน่าจะปั้นได้ยาก เคนจึงได้ย้ายไปอยู่กับวัตฟอร์ด และการที่เขาอยู่กับวัตฟอร์ดนี่แหละก็ทำให้สเปอร์มองเห็นความสามารถในตัวเขา เคนจึงได้ย้ายมาอยู่กับสเปอร์ในที่สุด ในตอนแรกที่อยู่กับสเปอร์นั้น เคนก็เป็นเพียงดาวรุ่งทั่วไปไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่พอเมื่อเขาอายุ 17 ปี เขาก็ได้รับโอกาสในการปล่อยตัวไปยังเลตันโอเรนต์ มิลวอล นอริชซิตี้ และเลสเตอร์ซิตี้ในรูปแบบของการยืมตัว แม้ผลงานของเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่เขาก็พยายามเก็บประสบการณ์เหล่านั้นมาเพื่อพัฒนาตัวเอง และในที่สุดความพยายามเหล่านั้นก็ไม่เคยทำร้ายเคน เพราะในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 อังเดวิลัสโบอาร์ตผู้จัดการทีมสเปอร์ในขณะนั้นก็ได้ให้โอกาสกับเคนในการลงเป็นตัวจริงครั้งแรกให้กับสเปอร์ หลังจากนั้นมาสเปอร์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อพวกเขาได้แต่งตั้งเมาริซิโอ โปเชติโนให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีม ซึ่งเขานี่เองก็ได้แต่งตั้งให้เคนกลายมาเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีม ซึ่งเคนก็ไม่ได้ทำให้ความไว้ใจของปอเชติโนผิดหวังเลย เพราะในปีนั้นเขาสามารถกดไปถึง 21 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นในลีกไปทั้งหมด 34 นัดด้วยกัน คว้ารางวัลรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกรวมถึงคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ PFA ไปครอง เป็นการออกมาประกาศให้โลกรู้ว่าเขานี่แหละจะกลายเป็นหนึ่งในใต้หล้า หลังจากนั้นมาชื่อเสียงของเคนก็ดังกระหึ่มไปทั่วทั้งเกาะอังกฤษ จนเขากลายเป็นคนที่มีชื่อว่าแฮร์รี่ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ 2 เป็นรองก็แค่
Harry Maguire.
เอ้ย ไม่ใช่แฮร์รี่สไตล์นักร้องชื่อดังต่างหาก แถมชื่อของเขายังไปเข้าตาปู่ลอยฮอดสันที่ตอนนั้นยังคุมทีมชาติอังกฤษอยู่ ก็ได้เรียกตัวเขาให้เข้าไปติดทีมชาติอังกฤษในทันที แฮร์รี่เคนนั้นสามารถพาสเปอร์เข้าใกล้ถ้วยรางวัลอยู่หลายครั้ง อย่างเช่นการขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ซิตี้หรือแม้แต่การเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ว่าวไปทั้งหมด เคนนั้นถือได้ว่ากลายเป็นทุกอย่างของสเปอร์ไปแล้วเพราะด้วยสถิติการยิงขนาดนี้เขาจึงได้กลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดทุกรายการของสเปอร์อย่างไม่ต้องสงสัยเลยประกอบกับสไตล์การเล่นบอลของเคนที่ไม่ใช่กองหน้ารอยิงแต่จะเป็นคนที่จะคอยลงไปล้วงบอลเพื่อช่วยกองกลางในการทำเกมแถมตัวเขาก็สามารถทำประตูได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเท้าซ้ายเท้าขวาลูกโหม่งเคนก็สามารถทำประตูได้หมดทุกท่าหรือขนาดที่ว่าแม้ตัวเขาจะไม่โดนบอลเขาก็สามารถทำประตูได้จนถูกล้อว่ากองหน้าบลูทูธมาแล้วเคนนั้นอยู่กับสเปอร์มาได้ประมาณ10 ปีแล้วแม้ว่าจะมีผู้เล่นคนอื่นหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านย้ายออกจากสเปอร์มากแค่ไหนแต่เคนก็จะอยู่เป็นเสาหลักให้กับสเปอร์เสมอนั่นเพราะเคนรักสเปอร์และอยากจะคว้าแชมป์ให้กับสเปอร์ให้ได้อย่างนั้นเหรอไม่ใช่เลยแต่จริงๆแล้วเพราะเคนนั้นมีค่าสินสอดที่สูงมากต่างหากดานิเอล เลวีประธานของสเปอร์ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าถ้าอยากได้ตัวเคนก็ต้องจ่ายมาไม่ต่ำกว่า200 ล้านปอนด์ถึงจะมาคุยกันได้จึงเป็นเหตุผลที่เคนยังไม่ได้ย้ายไปไหนสักที ขณะที่ผลงานทีมชาติอังกฤษของตัวเขานั้นเคนก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นมากๆจนถูกได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมและเขาสามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมชาติอังกฤษไปแล้วตัดมาที่ปัจจุบันเคนในวัยที่อายุกำลังย่างเข้าสู่เลข 3 นั้นแม้เขาจะเป็นดาวซัลโวสูงสุดทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติแล้วแต่นั่นก็เพียงแค่ความสำเร็จส่วนตัวเพราะเมื่อเรามองดูความสำเร็จกับทีมของเขาแล้วมันช่างว่างเปล่าเพราะเขาไม่เคยพาทั้งสโมสรหรือทีมชาติคว้าแชมป์ได้เลยสักครั้งมันจึงกลายเป็นจุดด่างพร้อยและปมด้อยให้กับตัวเขามาจนถึงทุกวันนี้แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเคนเองเท่านั้นว่าเขาจะย้ายออกจากสเปอร์เพื่อตามหาสิ่งที่ขาดหายไปหรืออยู่ที่เดิมกับแฟนๆและสโมสรที่เขารักต่อไปเพื่อกลายเป็นตำนานที่น่าจดจำคนหนึ่งในโลกฟุตบอลในฐานะนักฟุตบอลที่ได้รับการยอมรับจากทั้งโลกว่าเก่งจริงแต่ไม่เคยคว้าแชมป์ได้เลย ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์คลิปนี้เพื่อให้คลิปของเราถูกกระจายและมองเห็นได้มากขึ้นเราจะได้มีเพื่อนมาเมาเรื่องฟุตบอลด้วยกันดูฟุตบอลสนุกนะอย่าไปซีเรียสกับมันมากขอบคุณครับ